Ja, det är vi.
สวัสดีค่ะ
Jag och min kompis fotograf Agnes har rest runt i Sverige
มื้อนี้มา เว้านัวหัวม่วน กันอีกเนาะ
för att göra en nyhetsdokumentär om svensk mat och svenska
<laughs> ว่างงานว่างงานตอนนี้
kockar och så. Och då var vi började på Gotland.
ตอนนี้ว่างอยู่
Det här är ju på ett av de här många magiska ställena på Gotland.
ยังบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง เอ่อ
Där de är liksom så sjuka med
มื้อนี้มาเว้า เรื่องอ่า
saker.
มุมมองของคนไทยที่มองอ่า การมองผู้หญิงที่ได้ผัวฝรั่งเนาะ เขาจะมองแบบว่าส่วนมากสิอ่า เกี่ยวกับพอมองปุ๊บก็สิมองในแง่ทางที่แบบว่าไปอ่าเฮ็ดงานในผับหรือเฮ็ดงานในบาร์ประมาณนี้เนาะ เขาสิ เขาสิมองแล้วเขาก็สิคิดไปเองเลย ก็มีหลายคนที่อ่า ตอนอยู่เมืองไทย มาถามตรงๆเลยเนาะว่าอ่าไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาบ่หรือประมาณนี้เนาะ มันก็ทุกมื้อนี้มันก็เอ่อบ่แม่นเนาะ เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปิดกว้าง การสื่อสารมันอ่าพัฒนาไปหลายแล้ว ช่องทางการหาผัวฝรั่งบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานในผับในบาร์หรือไปขายตัวเนาะ เว้าง่ายๆคือไปเป็นผู้หญิงจังว่าเนาะ บ่จำเป็นเพราะมันมีช่องทางหลายๆช่องทางที่สิให้เราได้เรียนรู้แล้วก็อ่า เข้าไปเพื่อสิหาเนื้อคู่ เพราะว่ามันมีอ่าเว็บเดทหลายๆเว็บที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนฝรั่งมักชาวเอเชียแบบว่าทั้งเอเชียให้เลือกประเทศเอา มันก็จะมีหลายๆเว็บที่เข้าไปเล่นกันบ่จำเป็นต้องอ่าเฮ็ดงานอ่าเกี่ยวกับพวกผับพวกบาร์ก็ได้ก็มีสิทธิ์ผัวฝรั่งได้ผัวฝรั่งเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าบุญหรือว่าเวรกรรมที่เราสร้างร่วมกันมาหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะ <laughs> ทุกคนก็ใฝ่ฝันแล้วก็อ่าเพื่อที่จะเสาะหาหลายๆคนน่ะสำหรับผู้หญิงไทยนะเพื่อที่จะอ่าเฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้น เพราะว่าหยังหลายๆ หลายๆเรื่องหลายๆที่ผ่านๆมาสำหรับอ่าที่มองๆเห็นที่เคยเห็นคนไทยไปได้ผัวฝรั่งหรือผัวต่างชาติแล้วรู้สึกว่าเอ่อเขาบ่ได้อดบ่ได้อยากถึงเขาบ่ร่ำบ่รวยแต่เขาก็อ่ามีอยู่มีกินบ่ต้องลำบากปากกัดตีนถีบคือจั่งอยู่ไทยจั่งซี้เนาะมันแตกต่างกันคือว่าอ่าฝรั่งถึงบ่ร่ำบ่รวยเนาะถึงบ่ร่ำบ่รวยแต่เขาก็อ่ามีเงินฝากของเขาหมายถึงว่ามีเงินเขาเฮ็ดงานเขาเสียภาษีตั้งแต่เขาเริ่มแรกแล้วเขาก็มีเงินเก็บสำหรับกินตอนเฒ่าแต่สำหรับคนไทยบ่มีคนไทยถือว่าโชคดีนะที่ได้เงินฟรีๆจากรัฐบาลหกร้อย <laughs> โดยที่บ่ต้องเสียภาษีหรือว่าเสียหยังแต่ว่ามันเป็นเงินส่วนน้อยก็จริงอยู่แต่ว่าเขาบ่มีโครงการอ่าเฮ็ดคือจั่งต่างประเทศไงประชากรถึงถึงเวลาเฒ่าเวลาแก่มาแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้ลำบากมันมันต่างกันกับอ่าฝรั่งเพราะฝรั่งถึงเขาบ่แคร์กันญ้อนหยังญ้อนทุกคนที่เขาเฮ็ดงานเขามีเงิน อ่าเกษียณทุกคนแทบทุกคนจั่งซี้มันเลยเฮ็ดให้เขาบ่บ่ได้แคร์ความรู้สึกของกันมากมายอ่าหมายถึงว่าอ่าถึงบ่มีคนเลี้ยงอยู่คนเดียวก็อยู่ได้เพราะว่าเงินเขาก็มีได้ทุกเดือนประมาณนี้มีกินทุกเดือนฮอดมื้อตายจั่งซี้มันสบายกว่ากัน แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่มุมมองของอ่าคนไทยเวลา ผู้หญิงมาได้ผัวฝรั่งแล้วเขาจะมองบอกว่าเฮ้ยได้ผัวฝรั่งร่ำรวยอ่าต้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องต้องอ่า support ครอบครัวต้องไอ้นั่นอันนี้นู่นนี่นั่นประมาณนี้นะแต่จริงๆแล้วอ่ะอยากให้มองใหม่เพราะว่าการที่สิมาใช้ชีวิตต่างประเทศแต่ละคนนี่นะมันลำบากมากๆผู้หญิงทุกคนต้องดิ้นรนมากๆเลยนะดิ้นรนเพื่อที่จะให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้น ดิ้นรนเพื่อที่จะอ่าหาสิ่งดีๆให้เจ้าของ ให้ชีวิตใหม่กับเจ้าของให้หลายๆอย่าง ตอนอยู่ไทยก็ได้ผัวไทยก็คือจั่งเขาก็บ่ได้ให้อิหยังเราคือกันเราก็แค่ว่าเราพยายามที่จะหาสิ่งดีๆให้กับเจ้าของนะในแต่ละ แต่ละชีวิตแต่ละคน เพราะว่าทุกคนจะมุมมองคือกันว่าอ่าได้ผัวฝรั่งแล้วบ่ได้ลำบาก นั่นมันแม่นเลย แม่นมากๆเลยบ่แม่นว่าบ่แม่นนั่นเป็นเรื่องจริงมากๆเลย แล้วแต่ผู้ใดสิพ้อแบบใดมันขึ้นอยู่กับแต่ดวงแต่วาสนาของคน อีกอย่างหนึ่งการที่มาอยู่นี่บ่แม่นว่าเออได้ผัวฝรั่งมึงต้องไป support ครอบครัวมึงต้องไปอ่าดูแลพี่ดูแลน้องหรือว่าประมาณนี้หลายๆอย่างเนาะต้องบ่จำเป็นต้องแต่งตัวไฮโซบ่จำเป็นต้องอ่าอ่าต้องเวอร์อิหยังประมาณนี้ต้องใส่ทองเต็มคุ้งเต็มข้อประมาณนี้นะเมียฝรั่งบ่จำเป็นดอกแค่เขา support เรานิดๆหน่อยๆเลี้ยงดูเราแบบบ่ให้เราลำบากแล้วก็ตั้งแต่เขาอ่าเฮ็ดวีซาให้เรามาอยู่ประเทศเขาแต่ละเทื่อนี่ก็หมดเงินบ่แม่นน้อยๆแล้ว แม้กระทั่งการเป็นอยู่ที่สะดวกสบายทุกๆอย่าง ผู้หญิงไทยทุกคนก็ต้องใฝ่ฝันที่จะอ่าหาชีวิตดีๆให้เจ้าของอยู่แล้วก็อยากให้คนไทยหลายๆคนที่มอง มุมมองใหม่เนาะในการมุมมองแบบว่าอ่ามันต่างกันบ่จำเป็นดอกต้องแบบว่าอ่าเป็นเมียฝรั่งต้องไฮโซต้องแบบว่าอ่าแต่งตัวหรูๆหรือว่าเฮ็ดอิหยังที่แบบว่าส่วนมากคนไทยเขาสิว่ากันเอ้ยเฮ้ยมึงเป็นหยังค่อยบ่มีทองใส่วะมึงเป็นหยังเขาบ่ได้ใส่ทองคือเขามึงคือบ่ได้ใส่ทองเส้นใหญ่เมืองฝรั่งน่ะเขาบ่ได้อวดเขาบ่ได้บ่ได้เขาบ่ได้อวดกัน เขาบ่ได้มีปานใดเขาก็บ่ได้ว่าเจ้าของมี เขาอยู่ต่างจากบ้านเรามากๆเลย วัฒนธรรมของเขาถึงว่าสิแก้ผ้าย่างทงโทยบ่อายก็จ้าแสดงความรักการกอดการจูบกันในที่สาธารณะหรือว่าต่อหน้าคน แต่วัฒนธรรมที่เขาอยู่ที่เห็นเห็นได้สัมผัสเห็นนะเขาคือจังหวัดกลับย้อนกลับไปประเทศไทยเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเลยล่ะ การละเล่นการหยังเขาการมันคือตอนก็เลยเฮ็ดให้แบบ อืม มันโอเคมากๆเลย มันต่างกันแค่อ่า ใส่เสื้อผ้ากับถอดผ้าแค่นั้นเอง แต่สำหรับบ้านเฮาไปไกลกว่าฝรั่งด้วยซ้ำไป อ่าอยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะสำหรับอ่าคนไทยที่มองกันในแง่ลบ ทุกมื้อนี้มีช่องทางหลายช่องทางบ่จำเป็นต้องเป็นกะหรี่ค่ะก็สามารถที่สิ หาผัวฝรั่งได้ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราตั้งใจหรือบ่ตั้งใจเท่านั้นเอง โอกาสหน้าสิมาพ้อใหม่สิมาเว้าใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Framtidens jordbruk. N P G.